ใครที่ตอนนี้น่าชื่นอกตรมเพราะคุณขอไพ่บอกที ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 5ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ 6ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 9ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟ อ่อนโยนนะคะ จริงใจ แต่ไม่ใช่คนอ่อนแอ เป็นคนที่รักใครรักจริง เวลารักใครก็ทุ่มหัวใจให้กับเขานะคะ รักจริงเจ็บจริง แล้วก็รักแล้วก็รักเลยนะคะ อ่อนโยนมากๆ จริงใจมากๆ แล้วตอนนี้ก็มีคนที่อยู่ในใจ เป็นคนเดิม เป็นคนเดียว ตลอดมาตลอดไป แม้ว่าจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แล้วก็คุณยังคงเจ็บปวดกับเรื่องราวในอดีต เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณ พลังงานที่ขึ้นมา รักมาก เจ็บมาก แต่ก็ยังคงพร้อมที่จะให้อภัย เราก็ยังคงรอคอยอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าใครที่น่าชื่นอกตรมเพราะคุณขอไพ่บอกที ขอพลังงานของคนที่น่าชื่นอกตรมเพราะคุณหน่อย 2ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 10เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลมนะคะ จริงๆความรู้สึกที่มีให้กันแทบจะไม่ต่างกันเลย รักหวังดีจริงใจ ห่วงใยนะคะ มีพลังงานของความหึงหวง ความไม่ไว้ใจด้วย คุณจะเป็นคนที่รักแล้ว คุณก็ทุ่มหัวใจให้ เหมือนกับว่ามี100ให้120เลยนะคะ ไม่คิดเผื่อใจ ไม่คิดที่จะมีใคร ไม่เคยคิดที่จะระแวงสงสัย พลังงานของเขาเวลาที่รัก รักมากๆ ถือครอง ยึดครอง ยึดติด ยึดมั่น ในขณะเดียวกันเหมือนกับ มีความหึงหวง มีความระแวงเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีความกลัวเกิดขึ้นในใจ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่เซนส์แรง เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคุณมากๆ รักคุณมากๆเช่นกัน แต่ว่าการแสดงออกของเขาบางทีอาจจะไม่ได้อ่อนโยนเท่ากับของคุณ คุณรักคุณแสดงออกถึงคำว่ารัก เขาเวลารักนะคะ บางทีก็อาจจะมีการวางมาดวางฟอร์มนะคะ ทำเป็นนิ่งๆ ทำเป็นดุๆ ทำเป็นเก๊กๆ แต่จริงๆบางครั้งนะคะ ความรู้สึกของเขามีความอ่อนไหว มีความเซนซิทีฟมากกว่าคุณอีกนะคะ คุณจะเป็นคนที่อ่อนโยนตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่เขาจะเป็นคนที่บางครั้งก็อ่อนโยน บางครั้งที่แข็งกระด้างนะคะ ช่วงเวลาที่แข็งกระด้างก็คือมีเรื่องที่ไม่พอใจ มีเรื่องที่ไม่ค่อยสบอารมณ์ เก่งการประชดนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงน่าชื่นอกตรมนะคะ ทำไมคนคนนี้ถึงน่าชื่นอกตรมเพราะคุณ เพราะอะไร คุณไม่มีเวลาให้กับเขานะคะ เขาคิดว่าคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขา โลกส่วนตัวสูงเข้าถึงยาก อ่านใจยาก เดาทางไม่ค่อยออก อยากได้รับความรักความใส่ใจจากคุณมากกว่านี้ มีความคาดหวังในความรักจากคุณมากกว่านี้นะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขาไหม ก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยพูด รู้สึกอะไรไม่ค่อยบอกหรือเปล่านะคะ ตัวเขาก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเข้าไม่ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ แล้วก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของคุณนั้นรู้สึกกับเขายังไง จริงๆมีความรักนะคะ ยามจะดียามจะหวานก็หวานมากๆ แต่ว่าคนคนนี้เหมือนกับเป็นคนที่บางครั้งไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง หากว่าคุณหวานเขาก็จะหวานมากๆ แต่หากว่าบางทีคุณเหนื่อย คุณไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยได้ถามไถ่เขาสักเท่าไหร่ เขาก็จะเริ่มรู้สึกถึงความน้อยใจ แล้วก็คิดไปไกลว่าคุณไม่รักเขาเหมือนเดิม คุณเปลี่ยนไป คุณไม่เหมือนเดิมนะคะ สามดาบนะคะ เจ็บปวดเสียใจนะคะ มีน้ำตา คุณไม่รักเขา คุณมีใครคนอื่น คุณสนใจอย่างอื่นนะคะ ดูเหมือนจิตใจบอบบางอ่อนไหวมากๆนะคะ สี่เหรียญอาจจะคิดถึงแต่เรื่องเงินนะคะ การสร้างฐานะ การสร้างความมั่นคง เก็บเงินออมเงิน หรืออาจจะหมายถึงเขาอยากให้คุณหึงเขาบ้าง หวงเขาบ้างก็ได้นะคะ ทำไมเขาถึงน่าชื่นอกตรม เพราะว่าเขามีความคาดหวังในความรักกับคุณมากๆ จริงๆคุณก็มีความอ่อนโยน มีความอ่อนหวานในตัวเองมากๆ แต่พลังงานของเขาเหมือนคาดหวังกับคุณ อยากได้จากคุณมากกว่าที่เป็นอยู่นั่นเองนะคะ ความน่าชื่นอกตรมของเขาเป็นเหมือนกับว่าหวังแล้วไม่สมหวัง ไม่เป็นเหมือนที่หวัง หัวใจก็เลยตรมนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทุกข์ไม่ได้ตรมอะไรมาก เป็นความคาดหวังที่อาจจะบางครั้งอาจจะมากเกินไป อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ส่วนที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ อยากให้คุณโฟกัสอยู่ที่เขา สนใจความรู้สึกของเขา สนใจความคิดของเขา ให้เวลากับเขามากๆ แล้วหากอะไรที่ไม่เป็นดั่งใจไม่เป็นดั่งหวัง เขาก็จะมีความเศร้า ความทุกข์ ความไม่พอใจนั่นเอง หากว่าตอนนี้คุณคบคุณคุยกับใคร คนที่คุณคบด้วยคุยด้วยนะคะ บุคลิกของเขาก็เป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนจริงใจนะคะ เป็นคนขยัน ครอบครัวมีความสำคัญมากๆ ในขณะเดียวกันเป็นคนดุ เป็นคนขี้หึง เป็นคนที่ชอบควบคุมนะคะ เวลาที่รักกัน เวลาที่ดีกันก็ดีมากๆ ส่วนถ้าทะเลาะกันนะคะ ส่วนใหญ่เรื่องที่ทะเลาะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจมือที่3 ความหึงหวง เขานั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้น่าชื่นอกตรม ตรมในบางครั้งเพราะมีความคาดหวังกับคุณที่อาจจะสูงเกินไป อยากได้รับความใส่ใจสนใจจากคุณ อยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ อยากเป็นคนสำคัญ อยากให้คุณหึงเขาหวงเขา มีเวลาให้กับเขา ใส่ใจเขานั่นเองนะคะ แล้วเวลาไหนที่คุณทำให้ไม่ได้ เขาก็จะมีความนอย มีความผิดหวัง มีความเสียใจ รู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป คุณไม่เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ